และทีเด็ดมันไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะผมบอกเลยไปดูฝั่งนู้นนะผมบอกเลยว่าสุดจริงๆนะทุกคนนะเฮ้ยเล็กๆไม่พอ ดูนี่ นี่ปกติเขาจะมีโทรศัพท์รุ่นลัดติ้วนี่ดู U-Box รุ่นลวดรัด สวัสดีครับผมเจนอย่างเฟียวฮะวันนี้ก็ทุกโผอยู่ที่เดิมอีกแล้วนะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเนาะก็ใครที่ลงเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้อยู่กับมุมเดิมๆนะครับภาพเดิมๆจากเมื่อสิบเดือนที่แล้วนะผมเคยมาที่ตรงนี้นะรอบนึงนะครับก็ปัจจุบันเป็นรถคันคันไหนวะคันเวฟอ่าคันนี้ละกัน นี่นะครับก็เป็นรถคันนี้นะครับของน้องชื่ออะไรลืมแล้ว <laughs> ลืมชื่อน้องแล้วนะแบบว่าไม่ได้คุยกันนานมากนะวันนี้ก็เลยเห็นรถน้องเอาลง story โอ้ยสวยมากคันนี้เป็นคันใหม่นะครับก็คันเก่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเป็น สองหมื่น วิวแล้วนะโอ้โหสุดมากนะผมหายจาก YouTube ไปประมาณเกือบเกือบปีอ่ะเออนะครับก็ก่อนที่จะไปบวชแล้วกันนะครับของน้องเนาะก็เดี๋ยววันนี้จะพามารับชมนะครับรถคันใหม่ของน้องแล้วกันว่าทำอะไรไปบ้างนะคันนี้สวยแค่ไหนและเป็นรุ่นอะไรนะทุกคนนะสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อย
ชื่อน็อตครับ
น้องน็อต
ครับ
คันนี้เป็นพิธีกรภาคสนามแทนเจ้าของรถ
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
นี่เจ้าของรถชื่ออาร์ตเนาะนะพี่ก็ลืม
ครับ
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าไม่ได้คุยกันก็นานมากนะก็ตั้งแต่มาถ่ายรอบก่อนนะก็ไม่ได้คุยเลยนะก็มาเจอคันนี้น้องเปลี่ยนคันใหม่แล้วอันนี้เป็นรุ่นเลยนะ
ครับ เวฟร้อยสิบครับ
อันนี้ร้อยสิบใบอันนี้เป็นปีไหน
สามครับตัว
เอส
เอสามครับใช่ครับ
สามเหรอไอตัวเอ ส สาม เหรอนี่ไม่ใช่ เอ ส สี่ เหรอ
แปลง แอล อี ดี ครับ
โคตรสุดบอกเลยว่าคันนี้สุดมากแล้วก็สวยด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาชมนะว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างแล้วกันเนาะนี่เป็นไงทุกคนโอ้โหสวยมากเดี๋ยวให้ดูรถก่อนให้ดูรถก่อนคร่าวๆคร่าวๆนะครับทุกคนนะ
Okay.
นี่เป็นไง สุดจริงผมบอกเลยว่าคันนี้สุดมากนะนะ โอ้โห เสียงลมอาจจะเยอะนิดนึงนะขออภัยนะวันนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับมาถ่ายรถทีไรแม่งลมทุกที <laughs> โอ้ไม่เข้าใจเหมือนกันอยู่บ้านมันไม่ชอบลมนะทุกคนนะไปทำงานก็ไม่ลมมาวันนี้มาถ่ายรถนะลมตลอดเลยนะครับนะเดี๋ยวให้น้องน้องอะไรนะลืมแล้วเออน้องน็อต <laughs> เห็นไหมเพิ่งคุยกันเมื่อกี้นี่ลืมแล้วเดี๋ยวให้น้องน็อตพามาดูอะไรดีกว่าว่าคันนี้ทำอะไรบ้างอันนี้เป็นตัว เอส สาม ก็คือตัวเขาเรียกว่าอะไรนะตัวบังบังลมเล็ก
ใช่
ถูกไหมตัวเป็นตัวแรกเนาะแล้วก็มาแปลงชุดสีเนาะมาดูชุดบนดีกว่ามาชุดบนมีอะไรบ้างเอ่ยทำอะไรไปบ้างนี่
ก็ข้างบนเดิมๆเลยครับ
มวลเดิมๆเลย
ใช่ครับ
นี่แล้วก็ไม่มีไอ้นี่อีกแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> ไม่มีเรือนไม้อีกแล้วไม่รู้เป็นอะไรกับเรือนไม้ <laughs> ไม่มองหรือไงหรือยังไงรถมันเร็วเกินเหรอมันจมไม้ใช่ไหมไม่มีประโยชน์นะนี่เป็นไงทุกคนอดีตมันชงเชงนะคันนี้นะเป็นไงโอ้โหสุดจัดเฮ้ยเดี๋ยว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 
ใช่ครับ
อะไรแวบๆไหมนี่ ไฟหน้าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ แอล อี ดี เหรอ
เป็นก่อน แอล อี ดี ครับ
เฮ้ยมีมีด้วยเหรอ
มีครับ
จริงเหรอ
จะเป็นไฟแบบนี้
มันเป็นไฟแบบนี้ว่ะทุกคนเป็นหลอดหลอดไส้นะเป็นหลอดเหมือนไฮโลเจนตัวเก่าอ่ะ
ใช่ครับ
เออผมไม่รู้นะเอาจริงๆนะรูปลักษณ์ของตัวนี้ที่มีที่มีไฟเงี้ยปกติผมเห็นน่ะมันจะมีแค่เป็นไฟแบบเป็น
Okay.
แอล อี ดี เลยแต่ผมไม่เคยเห็นแบบนี้เอาง่ายๆคือไม่เคยเห็นเลยนะครับเป็นคันแรกนะนี่ที่ที่ได้เห็นนี่ชุดบนก็แปลงมาอันนี้คือที่เปลี่ยนเนี่ยมันใส่ได้เลยไหม
Okay.
ใส่ใส่ได้เลยครับ
ใช้ได้เลยเหรอแผงคงแผงคออะไรไม่ต้องไม่ต้องแปลงเหรอ
ครับ ไม่ไม่ครับ เดิมๆ
โอ
น่าจะมีข้าง้ใน น่าจะได้ตัดอะไรนี่
มีแค่เปลี่ยนจุดยึดนิดๆเนาะ
ใช่ครับ
นี่ทุกคนเออว่ะของเดิมใส่ได้เลยว่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยลองไปแปลงใส่รถเราดีไหมเนี่ย <laughs> เออน่าจะเท่นะผมว่านะทุกคนนะนี่ชุดสีเป็นสีน้ำเงินเนาะสีน้ำเงินเป็นสีน้ำเงินบอลนะทุกคนนะผมอาจจะใช้เสียงดังนิดนึงนะลมมากผมบอกเลยผมก็ไม่คิดว่ามันจะลมขนาดนี้เพราะอยู่บ้านผมไม่ได้ลมขนาดนี้นะไอ้จริงมันก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละนะครับคนก็อยู่แบบภาคภูเขาไปนิดนึงเนาะก็มาดูชุดสีเป็นสีน้ำเงินเงามากฉ่ำมากเหมือนเดิมนะครับฉ่ำจริงๆรถของน้องคันก่อนก็ฉ่ำเหมือนกันนะผมบอกไว้ก่อนเลยฉ่ำมากเงาตาแตกคันนั้นจะออกเป็นน้ำเงินเขาเรียกว่าอะไรนะเงินตัดแดง
ใช่
แต่คันนี้มาแบบ super blue เลยแค่เป็นไงชุดสีอันนี้เป็นแท้ไหม
งานเทียบครับ
งานงานเทียบเหรอ
ใช่ครับ
งานทั่วไปเนาะนี่
ของ
Okay.
เอฟ เอฟ อะไรแต่งนี่เป็นไงมาดูชุดล่างดีกว่ามานะครับข้างบนก็เราเห็นไปแล้วเนาะไม่แปลกตาจริงๆนะไอ้ไฟเนี่ยเออจริงก็แปลกตามากนะทุกคนนะผมไม่เคยเห็นนะ <laughs> เออมาดูชุดล่างดีกว่านี่ทีเด็ดของน้องเลยนะครับบอกเลยว่าคันก่อนก็สุดเหมือนกันแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าไงนะ แปดจุดหนึ่ง นี่คันก่อนเป็น แปดจุดหนึ่ง นะคันนี้เป็นปั๊มเดิมเป็นไงทรงสวยมากนะรถน้องแบบไม่รู้จะพูดยังไงดีคือมันทรงมันสวยอ่ะน้องทำมาดีมากนะตั้งแต่คันก่อนแล้วนะคันก่อนก็ขอบคุณนะที่เข้ามารับชมเนาะมีอะไรบ้างทำอะไรไปบ้างคันนี้
Okay.
ก็มีโช้คตัดแกนครับ
อันนี้ช่องตัดแกน
ใช่ครับสามนิ้วครับ
ช่องตัดแกนสามนิ้วเนาะ
ใช่ ปั๊มเดิม ปั๊มนิชิน
ปั๊มเดิมนิชินนะทุกคนนะ
ก็สายสวิตช์ครับ
มีสายเป็นของสวิตเนาะ
ก็จานแต่ง
นี่ที่เด็ดเลยที่เด็ดตัวนี้เลยนะทุกคนนะจานแต่งอันนี้เป็นจานคลิกหนึ่งร้อยเก้าสิบมิลเป็นจานเล็กนะทุกคนนะน้องชอบจานเล็กนะไม่รู้เป็นไร
Nope.
เออชอบแต่จานเล็กๆนะแต่ขามันกินได้ครึ่งเดียวนะมันมันอยู่เหรอเวลาเบรกเวลาอะไรพวกเนี้ย
อยู่ครับ อยู่ครับ
เออแน่นปึกเลยนะทุกคนนะเออว่ะ แน่นปึกเลยว่ะ ดูดิดูทรงมันได้มากเลยนะครับนะมาที่ล้อดีกว่ามาล้อ
ล้อเป็นของเอตองครับ
ล้อเป็นของเอสตองเนาะอันนี้เป็นขอบเท่าไหร่เอ่ย
ใช่ครับ ขอบ หนึ่งจุดสอง ครับ
หนึ่งจุดสองนี่หนึ่งจุดสองนะทุกคนนะยางเป็นสี่สิบห้าทับเก้าสิบเนาะ
ครับ
เพราะรอบก่อนผมไม่ได้ถ่ายยางและไม่ได้ถามยางให้ด้วยนะทุกคนนะรอบนี้ก็เลยมาถามให้นะรอบก่อนก็เป็นสีแดงไม่รู้ว่าขอบเท่าไหร่หนึ่งจุดสอง
หนึ่งจุดสี่ ครับ
หนึ่งจุดสี่เหรอ
ครับ รอบก่อนหนึ่ง
อ๋อนี่เป็นไงสวยมากเลยนะอันนี้คุมโทนเป็นสีน้ำเงินแล้วก็จะมีเป็นล็อกสายเบรกเนาะ
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรแล้ว cam cam lock ประมาณนั้นแหละเออไม่รู้เหมือนกันลืมหมดแล้วลืมลืมหมดแล้วชื่อลงอะไรนี่ลืมหมดแล้วนะทุกคนนะแล้วก็มาดูฝั่งนี้อ๋อฝั่งนู้นมีไอ้นั่นด้วยป่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
Spacer ครับ
spacer เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ใช่ดุมมันเหรอ
ไม่ครับ
อันนี้เป็นกุดุมของอะไรอ่ะอ๋อเป็นรอยตัวเก่าเหรอ
ครับ ใช่ครับ
เออว่ะเท่ดีว่ะสวยนะทุกคนดูดิสวยมากเลยเงามากเลยนะเอาจริงๆก็มามาทีไรก็เงานะแล้วก็จะมีเป็น
เอามาทำ
เออเขาเรียกอะไรนะบูทล้อ
ใช่ครับ
เนาะนี่นะครับทุกคนเป็นบูทล้อสีเงินนะฝั่งนั้นเป็นสีน้ำเงินนะเป็นพอร์ตนะครับแล้วก็มีเป็นแกนเลสตัดแกนหน้าเนาะสามนิ้วเนาะทรงโดยรวมก็จะประมาณสี่นิ้วเนาะรวมๆนะครับเนาะเพราะว่ารวมยางด้วยนะครับโหลดมาก็จะประมาณสี่นิ้วนะนี่
สามสามนิ้ว
Okay.
นี่ เบ็ดเสร็จนะครับรวมยางยางก็ประมาณนิ้วนึงนะครับโชคลงมาสามก็จะวันนี้ถ้าห้านิ้วมันจะต่ำมากนะติดเลยนะครับถ้าห้านิ้วนะอันนี้ประมาณทรงแบบพอดีสวยเอาง่ายๆคือพอดีสวยแหละนะครับเขาเรียกว่าทรงอะไรนะทรงเนี้ย
ครับ ตรงแมน
ทรงแว้นเหรอโอเคนี่เป็นไงแว้นของแท้โอ้สุดจัดมาดูเครื่องดีกว่ามาเครื่องคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะ
ห้าสามครับ
ห้าสามล่างเดิม
ครับ
นี่เรือนเปลี่ยนไหม
เดือนเดือนยี่สิบแปด
เรือนยี่แปดหัวฉีดมีอะไรไหมพวกนี้ไม่มีเนาะเป็นห้าสามล่างเดิมนะครับ
ครับ
มีแคมแคมตัวเขาเรียกว่าอะไรนะมีมีแคมเนาะมีแคมมีลูกนะครับทำเป็นสเต็ปทั่วไปแหละนะครับห้าสามล่างเดิมก็ประมาณนั้นนะคุณนะมีกล้องเลสนะครับตัวหนึ่งเนาะและที่เด็ดคือสวยจริงๆคือใบนี้ฮะ
ครับ
นี่ สวยจริง นี่ยังไง โอ้โห เขาเรียกว่าท่ออะไรนะท่อ
ร้อยยี่สิบห้า
สองร้อยยี่สิบห้า
ครับ
นี่เป็นไงทุกคนโอ้โหสวยจัด
Okay.
ที เอส เค Thailand มันย่อมาจากอะไรวะนี่เต้ยศรีสะเกษเตอร์เฮ้ยยะมาไกลด้วยไปเฮ้ยมาจากศรีสะเกษเลยนะคันนี้นะสวยมากรายละเอียดท่อเขาสวยมากนะทุกคนนะดูดิ การเชื่อมกันอะไรแบบโอ้โหสุดอะผมบอกเลยว่าสุดมากนะครับแล้วก็ท่อคือทรงสวยมากนะเฮ้ยดูนี่ดูนี่ลูกห้าสามนะทุกคนเอ้ยเชี่ยปากเบลเลอร์เลยเว้ยเฮ้ยถามจริงห้าสามมันมันต้องปากใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหโหดเกินเป็นไง ดูดิเจ๋งโคตรนะแล้วก็ทรงคือสวยมากนะนี่เป็นไงรวมๆรวมๆก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะมาดูด้านหลังดีกว่ามารายละเอียดด้านหลังก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะนี่มาเริ่มจากโช้คดีกว่ามาโช้คเป็นของอะไรเอ่ย
Okay.
ของโชบิครับ
อันนี้เป็นโชบี้เนาะอันนี้ทำสีเพิ่มใช่ไหม
ใช่
สีน้ำเงิน
สี
หรือมาอย่างนี้เลย
ของมาอย่างนี้
มาอย่างนี้เลยเนาะ
ครับ
โชบี้น้ำเงินแก้วนะครับเป็นสปริงใหญ่เนาะ นี่เจ๋งว่ะโคตรสวยเลยนะครับเพราะปกติโช้คเขาจะไม่มีสีนี้นะเขาจะมีเป็นสีอะไรวะสีแดงเอ้ยสี อ่าดำสีเหลือง
ใช่
เนาะแต่นี่เริ่มมีแบบสีแปลกๆมาเยอะแล้วนะทุกคนนะ คือใครชอบสีไหนก็จัดสีนั้นเลยนะครับจะได้ง่ายต่อการซื้อเนาะพักเท้านี้ทำสีเหรอ
ใช่ครับ
นี่เป็นไง
ทำสีใหม่
สวยมากนะทุกคนนะนี่ก็จะมีเป็นบูทเป็นบูทท่อเลสนะทุกคนข้างหลังไม่มีเบรกแล้ว มันเป็นอะไรกับไม่มีเบรกวะนี่เฮ้ยเบรกบลูทูธอีกแล้วนะคันนี้นะคันก่อนมีเบรกไหมนี่
ไม่มีครับ <laughs> ไม่มี
คันก่อนก็ไม่มีคันนี้ก็ไม่มีอีกแล้ว
ครับ
โอ้โหเบรกหน้าเอาอยู่นะ
อยู่ครับ อยู่
ติดเครถแรงขนาดนี้ใช้แค่เบรกหน้าวะอะไรวะเนี่ยโหล ไอ้ทีเด็ดมันไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะผมบอกเลยไปดูฝั่งนู้นนะ ดุมเป็นดุมเจาะนะครับนะเป็นของเว็บร้อย
ครับ
ถูกไหมนี่เป็นเว็บร้อยยกชุดนะแล้วก็เจาะนะครับนี่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้เลยนี่ ว้าว โอ้โหเล็กมากจะเล็กไปไหนก่อนอันดับแรกโอ้โหเฮ้ยแล้วเล็กไม่พอดูนี่ เห็นนี่ปะ
ดีครับ
โอ้โหโค้งหายไปแล้วทุกคน มันจะหักตอนไหนนี่ โอ้โหสุดเกิน โอ้โหดีชงเชงมึงก็ชงเชงเกินหนู โอ้โหสุดจัดสเตอร์อันนี้สเตอร์ฟันเท่าไหร่ข้างหลัง
ข้างหลังเป็นยี่สิบสี่ครับข้างหน้าสาม
ยี่สิบสี่ หน้าสิบสาม
ครับ
โอ้โหเล็กสัตว์ เล็กสัสๆเลยส่ง จี พี เอส เท่าไหร่คันนี้ยังไม่จับเหรอเสียดายว่ะจริงๆนะเสียดายจริงๆนะทุกคนนะดูเล็กมากนะนี่อย่างน้อยต้องมีร้อยสี่ร้อยห้าแล้วแหละนะเอาง่ายๆต้องมีแล้วแหละร้อยสี่ร้อยห้านะห้าสามอ่ะ ร้อยสี่อ่ะมีแน่ๆยืนพื้นอ่ะตอนเนี้ยนะครับแล้วคือแบบว่าโอ้โหโค้งจะหักตอนไหนนี่เฮ้ยฮัลโหลสวิงงามเป็นของเอ่อ ดี เค ที ของน้าดำเนาะ
ครับ
นี่อันนี้มีขาตั้งสั้นแล้วนะครับนี่ขาตั้งเลนดูสเตอร์ดิ เห็นปะ เล็กมากเป็นสเตอร์เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเหล็กใช่ไหมมันเป็นเหล็กเนาะ
สี่
นี่ เล็กมากนะทุกคนนะฟันนิดเดียวเองดูดิโอ้โหสุดจัด
Okay.
ข้างบนก็จะมีเบาะอันนี้เบาะเป็นของ
ป้อมป้อม
เบาะป้อมเราเสือโคร่งนี่บางเฉียบเลยดูดิโอ้โหมาดูข้างล่างโอ้โหอะไรวะนี่เฮ้ย โอ้ยรอบก่อนนะทุกคนนะคลิปก่อนนะเป็นรถเป็นรถบางนัดนะไปถ่ายมาในเบาะเนี่ยอลังมากนะโคตรสวย
Okay.
อลังแบบอลังเหี้ยเลยนะครับ <laughs> เออแล้วมาดูคันนี้นี่อลังเหมือนกันไม่ต่างกันเลยนะครับ แล้วคือแบบอลังที่โครงด้วยนะที่ชอบมากเลยตรงนี้ไอ้ตรงรอยบาดเนี่ยชอบจริงๆนะคันนี้เป็น เอส สาม แปลงน้องเก่งมากนะอันนี้ทำเองไหม
ใช่ครับ ครับทำเอง
ทำเองด้วยดูว้าว นี่ปกติเขาจะมีโทรศัพท์รุ่นรัดติ้วนี่มึงดู U-Box รุ่นลวดรัด นี่เป็นไงไอ้หนูโคตรเฟี้ยวบอกเลยคันนี้อย่างเฟี้ยวเลยนะครับโอ้โหสุดจัดสุดจริงๆแล้วก็พวกนี้คือมันใส่รูเดิมได้เลยถูกไหม
ครับ
นี่ ลมจริงๆนะวันนี้ลมมากนะก็ขออภัยนิดนึงที่ลมเข้านะครับเพราะมันลมมากๆไม่รู้เป็นไรนะมาถ่ายรถทีไรมันลมทุกทีเลยนะครับไฟพวกนี้เราเบิกเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เราเบิกนะอันนี้จุดเดิมนะครับใส่ได้เผื่อน้องๆอยากแปลงนะครับใครที่มีรถตัวนี้นะครับอยากแปลงเนาะเดี๋ยวจะมาบอกนี่ตัวนี้ใส่ได้เลยนะครับปกติเลยเนาะถังเป็นถังเล็กเนาะเพราะตัวรถมันเล็กเฟรมมันก็จะใหญ่แล้วก็ใครที่จะเปลี่ยนชุดสีจริงๆน้องๆต้องคิดก่อนนะมันจะมีอยู่สองตัวนะครับมันจะมีตัวโครง
ครับ ครับ ครับ
Okay.
คู่แล้วก็ตัวโครงเดี่ยว ต้องซื้อให้ถูกด้วยนะถ้าเป็นตัวโครงคู่อ่ะมันจะกว้างมันจะกว้างแล้วมันจะใหญ่กว่าอันนี้เป็นตัวโครงเดี่ยวมันจะเล็กกว่าไปดูที่ปีด้วยนะต้องซื้อปีเก่านะเป็นชุดสีแบบนี้นะต้องซื้อเป็นปีเก่ามันถึงจะได้นะครับถ้าเป็นปีใหม่มันจะใหญ่นะครับตรงนี้มันจะกว้างมากนะเนี่ยตรงนี้มันจะกว้างมากอันนี้คือน้องเอามาน่ะพอดีเลยนะครับเนี่ยดูดิเป็นเป็นตัวแบบพอดีเลยเพราะว่ามันไม่ได้กว้างมากแล้วก็เวลาเราปิดเบาะ
Okay.
อันนี้เบาะเป็นของตัวใหม่ไหมอันนี้เป็นของตัวเก่านี่เป็นไงมันสนิทมากนะมันเห็นนิดเดียวเองนะดูไม่รู้เลยนะว่าคันนี้แปลงมาพูดจริงๆอันนี้คือดูไม่รู้เลยน้องทำมาเนียนมากนะครับทุกคนนะ นี่ แล้ว U-box เป็น U-box เดิมด้วย นี่อยู่บล็อกเดิมนะครับเป็นตัวเล็กที่จะเปลี่ยนมายึดก็จะมีเป็นตรงนี้ใช่ไหม นี่ให้ดูก่อน นี่ตรงนี้นิดนึงเนาะ นี่แล้วก็ตรงนี้อีกนิดนึง นี่ โครงพวกนี้เราตัดไม่ได้ตัดใช่ไหม
มันจะตัด
ไม่ได้ตัดเลยเนาะเจ๋งว่ะมีตรงไหนบ้างที่ต้องแปลงอ่ะอันนี้ถามก่อนอันนี้มีข้างบนแผงคอเพราะรูพวกนี้ไม่ตรงใช่ไหม ไม่ตรงเราก็ต้องมาแต่งเพิ่มนะทุกคนนะนี่จะมีแผงคอถ้าใครไม่อยากแปลงก็เปลี่ยนแผงคอไปเลยไม่ต้องมาแต่งชุดสีเปลี่ยนไปเลยนะครับเปลี่ยนแผงคอบนเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะครับจุดยึดพวกนี้ตรงไหมข้างล่าง
ข้างล่างตรง
ข้างล่างตรงแต่ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงแล้วก็จะมีตรงกลางเนาะที่ไม่มีเนาะ
ครับ
นี่นะครับตรงกลางจะไม่มีนะใครอยากทำก็แปลงเพิ่มคล้ายๆลักษณะเหมือนเอาเวฟร้อยยูบ็อกตัวเดิมมาแปลงบังลม
Okay.
ลักษณะเดียวกันนะครับก็จะมีจุดยึดที่เปลี่ยนไปนิดหน่อย นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะตรงอยู่เนาะตรงข้างเขาเรียกว่าอะไรนะข้างเครื่อง
ไม่ตรงครับยึดยึด
อันนี้ไม่ตรงเหรอ
เนี่ย
อ๋อยึดไว้เฉยเหรออ๋ออันนี้ก็ไม่ตรงนะนะครับปกติมันมีไหมตัวเก่าตรงนี้มีอยู่นะแต่มันอาจจะไม่ตรงนะมันจะเยื้องเยื้องนิดนึงใช่ไหม
ทุบตรงครับทุบเข้าไป อาจจะแปลงต้องตีเข้าไปครับตีเหล็ก
อ๋อ
ตีเหล็กเข้าไป
นี่ โอเคเป็นไง ดูมาดูมาดูทรงมาดูทรงมาดูทรงดีกว่าทรงสวยมากนะสวยโคตรทรงรถอ่ะโคตรสวยนี่พูดเยอะแล้วมาฟังเสียงท่อดีกว่ามามาฟังเสียงท่อดีกว่าพูดเยอะแล้วก็อธิบายไปให้ดูคร่าวๆเผื่อน้องๆอยากแปลงนะครับมาฟังเสียงท่อดีกว่ามา อุ้ยติดง่ายมากเลยคันนี้ ติดง่ายมากเลยนะกดลงนิดเดียวเองนะ นี่ อันนี้มีเดินหอบด้วยนะทุกคน นี่อันนี้เป็นกล่องกล่องตัวเดิมไหม กล่อง เอส สี่ แล้วนี่มาฟังรอบตัดสักนิดหนึ่ง อุ้ย โอ้เข้าหูเต็มๆเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆปะ
เครื่องมันเย็นเครื่องมันเย็นครับ
อันนี้คือมันเย็นใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมันต้องรอมันต้องรออีกนิดนึงมันถึงจะลั่นกว่านี้ถูกปะ
ใช่
นี่แต่เท่าที่ฟังรอบตัดเมื่อกี้มันรัวมากเลยนะ ใช่ไหม เมื่อกี้มันตัดแบบตัดแบบรัวมากเลยนะคนแบบอย่างนี้เลยนะมันไม่ได้ตัดเหมือนปกติมันจะตัดยังไงนั่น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 ถูกไหมอันนี้คือแบบไปยิงรัวๆเลยนะโคตรเจ๋งถ้าจะเบิ้ลเยอะก็ไม่ได้นะเกรงใจนะครับก็กลัวรถน้องพังไม่ใช่เลย <laughs> เออนะครับนี่โอ้สวยมากสวยมากแล้วก็เสียดายท่อด้วยเดี๋ยวท่อน้องเหลืองนะครับถ้าใครอยากติดตามคันนี้ก็เหมือนเดิมนะทุกคนนะไปติดตามได้ที่ Facebook ส่วนตัวของน้องนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็ตามของน้องได้เนาะแล้วก็ของน้องน็อตถ้าใครอยากติดตามมี Facebook ไหมมี Facebook เนาะนี่เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้เหมือนเดิมนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับลิงก์ของน้องก็ทั้งสองคนเลยนะครับของน้องน้ำแล้วก็น้องน็อตอยู่ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ